สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคนริมโขง Channel นะครับผมวันนี้มา มาขับรถดูสถานการณ์ ตลาดเอ้ยไม่ใช่ การลงของงานธาตุพนมนะครับผมนะครับใกล้วันเข้ามาแล้วนะครับ นะครับตอนนี้รถยนต์ก็จะแคบๆแล้วนะครับ นะครับนี่นี่คือภายในวัดนะครับ มีโครงร้านมี ผ้าใบมี คือถ้าวันจริงๆเนี่ยโอ้โหรถยนต์เข้าไม่ได้แล้วครับผม นะครับ จะมีเพียงรถขยะที่เดินนะครับ แล้วก็รถช่างนะครับผม อันนี้ร้านคนรู้จัก เขาขายเครื่องหวายนะครับ ยังไม่ได้มาลงยังเป็นเจ้าอื่นอยู่ นะครับวันนี้ทางทิศใต้ขององค์พระธาตุพนมนะครับ นะครับมี คนมาเตรียมลงร้านตรงนี้ร้านเก่าผมนะครับตรงซ้ายมือ ต้นพิกุลนะครับตรงนี้ สมัยก่อน ตอนนี้ไม่มีนะครับไม่มี <laughs> ตอนนี้จับ ค้าจับขายแบบออนไลน์แบบ จับมาขายไปนะครับไม่ได้ตั้งร้านไม่ได้อะไรแล้วครับเดี๋ยวนี้ครับ พี่เราจะไปไหนต่อ
อืม
ซื้ออะไร
น่าจะกลับนะ
ถังดิ แมวอ่ะ
อืมยังหรอก
อ่าตอนนี้ เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาเพื่อนๆบรรยากาศตอนนี้ <laughs> มันถ้าคนเคยชินกับสถานการณ์เดิมก่อนงานนะครับก็จะจำไม่ได้ว่า เอ๊ะมันทำไมแออัดอย่างนี้นะครับ คือลักษณะก็คือหน้า ก่อนงานเจ็ดวันนะครับเจ้าของ ร้านเช่าที่เขาเสียค่าเช่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้วัดแล้วเนี่ย เขาจะ มาลงได้นะครับแล้วก็หลังงานเจ็ดวันเขาก็อยู่ได้ตามระเบียบนะครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับเพื่อนๆครับขึ้นใหม่ อ่าขึ้นสามค่ำเดือนสามนะครับผมนะครับ ทางประเพณีทางชาวอีสานนะครับถือว่าเป็นฤกษ์มงคลนะครับเป็นวันดีนะครับ เปิดร้านเปิดรวงนะครับผม มัดดอกไม้ บูชาเจ้าที่เจ้าทางนะครับ วันนี้ ตรงนี้ยังถนนยังถือว่าโล่งนะครับนะครับ แล้ว อีกวันนี้พรุ่งนี้ เดี๋ยว เจ้าของพื้นที่ต่างๆเขาจะมาลงของนะครับแคบหมดเลยแล้วก็มีเกาะกลางด้วยครับเพื่อนครับ วันนั้นนะครับในช่วงงาน นะครับทั้งเจ็ดวันแปดวันเนี่ยแอดมินจะ พยายามมาถ่ายคลิปให้ให้ชมบรรยากาศ ทุกวันนะครับ นะครับเพราะว่าช่องคนริมโขง Channel นะครับเป็นช่อง แนะนำแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เรื่องตลาดเรื่องการท่องเที่ยวแล้วก็งาน ดี ไอ วาย นะครับ อันนี้ ซ้ายมือตรงนี้นะครับ จะเป็นร้านของเจอีทนะครับ เจอีทเอ่อเกาลักนะครับผม ขายดีนะครับ แกอยู่เป็นเดือนนะครับ ทุกๆปีแกอยู่นานเลยครับ หลังงานประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับ อ่าโอเคนะครับ นี่ทางเข้าบ้านเรา แต่ว่า แถวนี้นะครับก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ ซ้ายมือนะครับ เป็นพื้นที่ของบริษัทไทยสงวนนะครับ เนี่ย จอดรถเต็มเลยครับ แล้วก็มีร้านไก่ย่างร้านมันเผานะครับ ตรงนี้นะครับ ขวามือเนี่ยเขาก็รองรับเลยเป็นโครงการอะไรเดี๋ยวอ่านดู โครงการ เสียสิริ อะไรไม่รู้ อ่ะตอนนี้เขาสร้างเหมือนห้างสรรพสินค้าเลยนะครับ อ่ะ ก็ตรงนี้พ้นเขตนะครับพ้นเขตแล้วนะครับตรงนี้จะโล่ง พอถึงงานธาตุก็จะโล่งก็เราระวังหน่อยนึงก็คือ ตรวจใบขับขี่นะครับ <laughs> ช่วงสงกรานต์ช่วง เทศกาลต่างๆนะตรงนี้จะมีด่านนะครับผม ด่าน ผู้กระทำความผิดทางจราจรนะครับ ก็ ก็ต้องระมัดระวังนะครับใครลืมเอาใบขับขี่มาใครไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะครับต้องหลบนะครับ อันนี้ก็ไปทางกลับบ้านเรานะครับ มาส่งฟ้าใสนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับอ่าก็จะมีคลิป พาชมแหล่งท่องเที่ยวพาชมงานนมัสการพระธาตุพนม ไหลมาลงเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ ติดตามรับชมอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ